สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาเธอกลับบ้านเทปนี้นะคะแขกรับเชิญซ้ำนะคะแม่
ค่ะ พาเธอกลับบ้าน เราไม่พอแล้วทำไมเรามาอยู่บนรถคันนี้
ก็เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาแม่เคนที่บ้านแขกรับเชิญอีแม่เคนเขาทำงานอยู่แถวนั้นส่วนแขกรับเชิญวันนี้นะคะคราวที่แล้วนางมาเนี่ยเราก็มัวแต่เขินเนาะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงแบบว่ากำลังจะเลือกตั้งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้ฟังพวกแบบว่าความคิดในเชิงลึกอะไรของนางมากมาย
อ๋อ อ่า อืม เออ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมีเรื่องแบบว่าผิดกฎก็พูดเยอะไม่ได้
อะไรเรื่องกฎเลือกตั้งต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับนางกันถือว่าเป็นเทปแถมการเมืองแล้วกันแถมหน่อยแถมหน่อยแถมนิดนึงแถมนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปรับแขกรับเชิญกันจ้ะ
แถมนิดนึง เออ ไปค่ะ
หยอแม่หิวว่ะมีอะไรกินไหมวันในรถอะ
เดี๋ยวฉันทำไม่กิน
ทำยังไง
รอแป๊บหนึ่ง
อุ้ย ต้องทำชุดแม่ครัวเลยเหรอแม่
ต้องเป็นแม่ครัวเลยถ้าทำอาหารเราต้องชุดเต็ม
ว่าแต่มีอะไรกินแม่
วันนี้มีขนมค่ะของครัวนางซินค่ะ
นางซินคิดเช่เหรอคะแม่
ใช่ค่ะนี่คือ choco banana brownie
ใครทำเนี่ย
ฉันทำเอง
ไหนมาชิมสิดูนะคะนางซินคิทเช่น
ใช่ค่ะ
เป็นบราวนี่ยังไงบ้างแม่
จริงๆอ่ะมันเป็นบราวนี่แบบว่าหนึบหนึบแป้งน้อยมากแล้วก็หวานน้อยมากเน้น choco แล้วก็เน้นกล้วย
แปลกมากเลยนะครับนางเป็นคนกินหวานแต่พอทำขนมแล้วเสือกไม่หวานเดี๋ยวขอชิม
อืม อ่ะ เป็นไง เอาแบบไม่เพื่อน
จะบอกงี้นะคะปกติบราวนี่มันจะมีหลายๆเนื้อนะแม่มันจะมีเนื้อแบบว่าข้างในมันจะเป็นร่วนๆอ่ะ
เออ คล้ายๆแบบเค้ก
คล้ายๆเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อีกอันนึงอ่ะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกเนื้อฝัด
เออ เหมือนเนื้อฝัดเนื้อมันจะนิ่ม
อันเนี้ยบอกเลยแตกต่างเอางี้ดีกว่าเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่แม่เขาทำกินอ่ะเขาทำเล่นเขาทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ๆเออ ทำไปด้วยไลน์ไปด้วย
ทำด้วยอะไรไปด้วยเป็นกล่องเป็นอันใหญ่ๆมาแล้วบอกว่าแม่มาชิมหน่อยบอกเลยตอนแรกตอนชิมนะคะไม่คาดหวังเฮียอะไรเลยแต่กินแล้วแบบอร่อยมากมันเป็นบราวนี่กล้วยที่เหมือนแบบคือเนี่ยไปกินคนกินไม่หวานและข้อดีของที่มันไม่หวานก็คือว่าเราจะสามารถกินได้เรื่อยๆอย่างล่าสุดลูกค้าแม่เขากินไปอ่ะแป๊บเดียวจากสยามถึงบ้านหมดกล่องมันกินได้เรื่อยๆเพราะมันไม่หวานเอียนบอกเลยว่าเนื้อดีกล้วยกำลังดีแล้วที่สำคัญมันมีขมช็อกโกแลตปลายๆแบบรส
เออ เออ อืม ก็คือเราใช้ dark chocolate
ใช้ dark chocolate ที่ดี
ใช่ใช้ความหนึบของกล้วยแล้วก็น้ำตาลไม่ได้เยอะแป้งไม่เยอะบอกเลยว่ามันจะได้ความแบบชุ่มฉ่ำมีความหอมของกล้วยแล้วก็มีความเป็น dark chocolate กินกับกาแฟตอนเช้าหรือกินกับไอติมนะ
ดีที่สุด
ฟินมาก
คือปกติแล้วอะเราจะเห็นแบบสไลด์บางๆข้างบนอะ
เขาเรียกว่าอัลมอนด์สไลด์
อัลมอนด์สไลด์ใช่แต่อันนี้เป็นมะม่วงหิม
ฉันว่ามะม่วงหิมพานต์กับกล้วยกับช็อกโกแลตมันเข้ากันเวลาฉันกินฉันว่าแบบมันได้ความหอมของเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วเวลาอบอะพอเม็ดมะม่วงมันได้ความร้อนมันจะแบบมีความหอมเม็ดมะม่วงปะ
กินไม่หยุดได้เลยแม่
จะบอกว่าสูตรเนี้ยจริงๆไม่ได้ทำครั้งเดียวได้เลยคือปรับมาแล้ว4 ถึง 5 ครั้งกว่าจะแบบได้สูตรที่แบบว่าลงตัวพอดี
ใครกินก็ต้องบอกว่าอร่อยไม่มีใครที่กินแล้วบอกแม่ไม่อร่อยเลยอีดอกเนี่ยมีรีวิวให้ดูด้วยเพราะฉะนั้นนะคะอยากสั่งไปสั่งได้ที่ไหนแม่
จริง สั่งได้นะคะที่ IG นางซินคิทเช่นนะคะ NANGCIN แล้วก็คิทเช่นนะคะแล้วก็เพจชื่อเดียวกันเลยค่ะนางซินคิทเช่น
เดี๋ยวขึ้นไปข้างล่าง
ใช่ชื่อโลโก้เห็นชัดเลยเป็นโลโก้รถฟักทอง
นะคะ ไปตามกันได้นะคะแม่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าไม่ชอบกินขนมหวานไม่ค่อยกินขนมแต่ว่าก็กินของนางอยู่บ่อยๆมากอร่อยมากจริงๆ
เออ แล้วจะบอกว่าคือเราไม่ได้บอกว่าทำครั้งหนึ่งครั้งแล้วส่งคือเราทำแทบจะวันต่อวันเลย
ใช่เพราะตอนนี้แม่ค้าไม่ได้นอนเลยนะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่ามัวแต่ทำขนมนะคะขายดีมากนะธุรกิจพันล้าน
<laughs> สาธุ
โอเคนะคะบราวนี่แล้วอะไรแล้วเข้าไหนก็เจอกันค่ะ
ไปจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ บิดาแห่งน้องส้มนะคะใครไม่ทอนธนาธรสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
รอบที่ 2แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างคะทำอะไรอยู่บ้างคะพี่
จริงๆก็ยุ่งอยู่หลายเรื่องนะครับ ตั้งแต่มีโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คณะก้าวหน้าร่วมกับทีมงานในหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
พยายามรวบรวมระดมข้าวของสิ่งของไม่ว่าจะเป็นหน้ากากข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ
อืม ค่ะ
ไปแจกพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน พอตรงนั้นเริ่มนิ่งแล้ว ผมก็มาทำเรื่องร่วมกับทีมงานวิศวกรและทีมงานแพทย์
อืม
มาทำเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ เพื่อจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
ค่ะ อืม
ก็กระจายทั่วประเทศไทย
อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นในกรุงเทพและปริมณฑลสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มไปเตรียมตัวหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณต่างๆอย่างเช่นเรื่องของการบินไทยงบแสนล้านเคยเห็นเงินแสนล้านไหม
อืม ไม่เคยค่ะนึกไม่ออกเลยค่ะ
นึกไม่ออกนะ
นึกไม่ออกมันใหญ่ขนาด
นึกไม่ออก
เยอะ
ไหน
เลยมันเยอะมาก
มากใช่ไหม แล้วเรากำลังเอาเงินแสนล้านไปอุ้มการบินไทยที่มันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน
อืม ค่ะ
เราก็เลยวิพากษ์วิจารณ์
เขาตอบสนองอะไรไหมคะ
นะครับดีนะฮะผมพูดเลยวันอาทิตย์วันอังคารเนี่ยมันจะต้องเข้าครม.
อืม
สรุปเขาก็เลื่อนออกไปผมคิดว่าเรื่องนี้ดีว่าพอสังคมเห็นสิ่งที่มันถูกไม่ถูกต้องเนี่ยคือต้องเข้าใจรัฐบาลนี้เนี่ยเผลอไม่ได้เผลอซื้อรถถังยานเกราะเผลอซื้อกระสุนเผลออุ้มการบินไทยแต่ละตัวเนี่ยเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านทั้งนั้นดังนั้นเราต้องช่วยกันตรวจสอบช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นภาษีของพวกเราถ้าเราไม่ช่วยกันบอกรัฐบาลว่าเอาภาษีไปทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเนี่ยเขาก็จะไปทำอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องโควิดหน่อยพี่เอกคิดว่ามันจะยังไงต่อคะเนี่ย
ผมคิดว่ามี2ประเด็นหลังจากนี้เอาประเด็นที่1ก่อนต้องยอมรับว่าตอนโคโรนาไวรัสมันกระหน่ำเข้ามาในสังคมไทยรอบแรกเนี่ยรัฐบาลไม่มีความรู้ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลยังออกบอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาทุกคนไม่มีความรู้เรื่องนี้ไปหมดอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ก็ไม่พอหน้ากากไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
เฟสชิลด์ไม่มีระบบกักกันคนเข้าเมืองก็ไม่มีรอบแรกเนี่ยต้องบอกว่าเราเตรียมการไม่ทันทั้งสังคมเลยผมถามว่าการปิดเมืองเนี่ยเอาชนะไวรัสได้อย่างเป็นเสร็จเด็ดขาดได้ไหมต้องบอกว่าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องกลับเข้ามาการปิดเมืองการล็อกดาวน์จึงเป็นการซื้อเวลาดังนั้นเนี่ยครั้งนี้เราต้องทำให้ดีกว่าเดิมไม่งั้นผลก็เหมือนรอบแรกครั้งนี้ทุกคนมีเฟสชิลด์คนเริ่มล้างมือบ่อยขึ้นมีเจลมีอะไรมีความรู้มีความตระหนักรู้มีมาตรการป้องกันการเข้าเมืองตรวจสอบคนเข้าเมืองที่ดีขึ้น
อืม เรื่อง ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการคลายล็อกดาวน์เนี่ยรอบเนี้ยถ้าเราทำได้ดีขึ้น ผลมันจะน้อยลง
หลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ไม่ได้ถูกปะ
หลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ไม่ได้แต่อย่างนี้การล็อกดาวน์มันต้องทำไปพร้อมกับมาตรการอื่นคุณจะทำล็อกดาวน์โดยไม่เยียวยาเห็นชัดเลย
อืมใช่
สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดคือล็อกดาวน์โดยไม่คำนึงถึงผู้ผลกระทบ
ใช่ จนมาก
มันพังกันทั้งหมดผมไปคุยกับท่องเที่ยวท่องเที่ยวนี่ตายสนิท
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ต้องเรียนรู้ดังนั้นถ้าจะมีล็อกดาวน์อีกรอบต้องออกแบบให้ดีผมคิดว่าอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องการที่ยังไม่คลายล็อกให้มากกว่านี้เร็วกว่านี้วันนี้เป็นวันแรก
น่า
เจอผู้ป่วยใหม่0 คนแล้วที่ผ่านมาประมาณ10 วันเจอหลักหน่วยคำถามคือถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้จริงๆทำไมคุณยังต้องมีเคอร์ฟิวอยู่นะคนมันจะอดตายทั่วประเทศอยู่แล้ว
อืม
กฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันบอกว่าอะไร 1. ดึงอำนาจทุกอย่างเข้าสู่นายกรัฐมนตรี 2. ผู้ใช้อำนาจนั้นไม่ต้องรับผิดรับชอบทำอะไรในช่วงนี้ก็ไม่ผิดเจ้าหน้าที่รัฐถ้าอ้างกฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแลกระหว่างสิทธิเสรีภาพกับความมั่นคงทางสาธารณสุข
อืม
ผมคิดว่า2อย่างมันไปด้วยกันได้
อืม
สิ่งที่ผมเกรงกลัวคือเขาพยายามจะใช้ประโยชน์จากการแพร่ระบาด
จะพรบ
โควิดเพื่อดึงอำนาจไปที่ผ่านมาใครวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการบินไทยรัฐบาลบอกว่าไงนี่ไม่ใช่เวลาการเมืองนึกออกไหมที่ผมกลัวก็คือมันจะทำให้การตรวจสอบรัฐบาลมีประสิทธิภาพน้อยลง
อืม
เขาไม่เปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนดังนั้นก็มีทั้งความกังวลใจกับเรื่องนี้แล้วก็มีทั้งความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากจะลงพื้นที่เพราะลงพื้นที่ไปแล้วมันหดหู่บางคนเนี่ยคุยกับเขาก็ร้องไห้วันก่อนไปโรงงานไปคุยกับพนักงานมีป้าคนหนึ่งเขาเห็นผมโอ้ยธนาธรมาขอมาถ่ายรูปวิ่งมาถ่ายรูปด้วยยิ้มแย้มกันใหญ่ถ่ายรูปเสร็จผมก็พี่แล้วชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างถามประโยคนี้เสร็จเท่านั้นแหละน้ำตาคลอแล้วพูดด้วยเสียงสั่นบอกว่าโอ้โหมันไม่ไหวแล้วบริษัทไม่เลิกจ้างก็จริงแต่บริษัทไม่มีออเดอร์เขาปิดโอที
อืม
ลูก2 คน เดือนหน้าต้องจ่ายค่าเทอมผัวแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงดังนั้นแกต้องทำงานเลี้ยงผัวและส่งลูกอีก2 คนเรียนตัดเย็บเนี่ยเขาบอกว่าเขามีรายได้3ทางคือเงินเดือนพื้นฐานค่ารายชิ้น OT
อ่า
ค่ารายชิ้นกับค่า OT มันหายไปเลยพอเป็นแบบนี้พอลงเยอะๆมันเศร้าครับ
อืม
เศร้าจน ไม่อยากจะลงไปเลยพูด
ดูขอย้อนไปวันที่พี่เอกโดนตัดสิทธิ์หน่อยวันที่รู้ว่าตัวเองโดนตัดสิทธิ์อะพี่โมโหปะ
เรารู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมแต่เรารู้อยู่ตั้งแรกอยู่แล้วว่าเขาไม่ปล่อยให้พรรค เข้ามาท้าทายอำนาจเขาอยู่แล้ว
อืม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 
เขาไม่ยอมผมคิดว่าที่มาของเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนไม่ได้มาจากเสียงประชาชนมาจากการยึดอำนาจดังนั้นฐานที่มาของอำนาจของเขาไม่ใช่ประชาชนเขาไม่ต้องฟังประชาชนดังนั้นเนี่ยเขาเกรงกลัวคนที่จะมาท้าทายอำนาจของเขาอยู่แล้วแล้วพวกเราตรงไปตรงมาเพียงแต่ว่าสิ่งที่ตรงไปตรงมาที่เราพูดมันไปขวางทางการสืบทอดอำนาจของเขา
ค่ะ อืม
ดังนั้นเรารู้อยู่แต่แรกแล้วว่าเราจะต้องโดนกำจัดออกจากทางการเมืองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว
อ่ะแล้วบทบาทต่อจากนี้ของพี่เอกในการที่จะอยู่ในการเมืองนี้จะยังไงต่อดีพี่
ผมก็ยังต่อสู้ต่อผมเชื่อว่าทางเลือกที่ดีที่สุดของประเทศไทยคือการพาประเทศกลับไปสู่การเป็นประชาธิปไตยให้ประชาทุกคนได้มีเสียงใครเดือดร้อนอะไรก็ไปคุยกับผู้แทนไปเสนอในสภาทำในระบบไม่ต้องล้มล้างระบบกัน
อืมอืมอืม
เราเดินทางมาไกลแล้วมันย้อนเวลากลับไปเป็นยุคทหารครองเมืองไม่ได้อีกแล้วมันไม่ใช่ยุคของอำนาจจารีตอีกแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นยุคของอำนาจประชาชนนะ ถามว่าผมยังทำอะไร ผมก็ยังแคมเปญยังรณรงค์เรื่องอย่างพวกนี้แหละ มันต้องสร้างอะไรบ้าง ต้องปฏิรูปกองทัพ เราเสนอแล้วก็ยืนยันว่าข้อเสนอที่จะพาสังคมไทยไปข้างหน้าก็คือยกเลิกเกณฑ์ทหารแบบบังคับ บางคนพ่อเสียต้องช่วยแม่ ต้องส่งตัวเองเรียน
อ่าโอเค
บางคนเพิ่งเรียนจบ ดอกเบี้ยไปเกณฑ์ทหารเนี่ยดอกเบี้ยหยุดเดินไหม
ไม่หยุด
ไม่หยุด
ไม่หยุดนะครับ ดอกเบี้ยไม่หยุดนะครับ
อืม
ถ้าเราเสียเวลาเข้าไปเกณฑ์ทหารไปรับใช้นาย แล้วอย่าลืมคนรวยเนี่ยมีโอกาสผ่อนผันเยอะแยะไปหมดมันมีความเหลื่อมล้ำอะไรเยอะแยะไปหมด และเป็นการสร้างระบบไอ้เจ้าขุนมูลนายในกองทัพด้วย
อืม
แต่ถ้าเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจอ่ะ18ถึง40 อยากเป็นเมื่อไหร่ตกงานเมื่อไหร่ไปสมัครได้เลย ดังนั้นถามว่าทำอะไรตอนเนี้ยทำเรื่องอย่างนี้ต่อรณรงค์ให้สังคมเข้าใจว่าทำไมเราต้องยกเลิกเกณฑ์ทหาร
อืม
รณรงค์ให้สังคมเข้าใจว่าทำไมเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
พี่เอกมีบทบาทอะไรในพรรคก้าวหน้า
พรรคก้าวไกล
เออพรรคโทษโทษ
คือตอนนี้
พี่เอกมีบทบาทอะไรพรรคก้าวไกลคะ
อนาคตใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พอมันโดนยุบปุ๊บมันเหลือสสอยู่ในสภาสสเขาก็ไปสร้างพรรคก้าวไกลอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสสก็มาทำคณะก้าวหน้า
อ๋อมีคณะก้าวหน้ากับพรรคก้าวไกลอ่าฮะ
ดังนั้นมันเป็นคณะก้าวหน้ากับพรรคก้าวไกล
โอเคโอเค
พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้มีบทบาท
โอเค
นะไปยุ่งกับเขาไม่ได้ ถ้าผมไปยุ่งเดี๋ยวพรรคจะโดนยุบอีก
โอเคโอเค
นะฮะดังนั้นบทบาทของผมก็จะอยู่คณะก้าวหน้า ก็อย่างเช่นอย่างนี้แหละครับ
อืม
พอสังคมมันเกิดวิกฤตเกิดความลำบากก็ไปช่วยเหลือประชาชน ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ถ้าเปิดเมืองเมื่อไหร่ก็ตั้งใจว่าจะเดินทางลงพื้นที่ในต่างจังหวัดไปรณรงค์เรื่องต่างๆ
พี่เอกคิดว่าการวิจารณ์การเมืองของรัฐบาลเราสามารถทำได้จริงขนาดไหนในสังคมของคนไทย
คือเรื่องนี้ผมพูดอย่างนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูคนที่บอกว่าอย่าไปยุ่งกับเคยได้ยินไหมการเมืองเป็นเรื่องสกปรก
เคยได้ยินอย่าไปยุ่งกับการเมืองเลยอืม
การเมืองเป็นเรื่องสกปรกอะไรพวกนี้นะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
คนที่พูดเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือกลุ่มคนที่มีอำนาจเขาไม่ต้องการให้ประชาชนยุ่งกับการเมืองเพราะอะไรคุณไม่ต้องรู้ไงว่าเขาใช้ภาษีเงินไปเป็นยังไงเขาไปอุ้มเจ้าสัวคนไหนเขาบอกให้คุณไม่ต้องยุ่งเพราะอะไรเพราะเขาจะได้ทำเรื่องแบบนี้ได้ถนัดไงนี่คือเหตุผลดังนั้นไอ้วาทกรรมว่าการเมืองสกปรกอย่าไปยุ่งเนี่ยเขากำลังบอกว่าชีวิตของพวกคุณคุณดิ้นรนต่อสู้ไปตามลำพังคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะล้มเหลวอย่าหันมามองรัฐคุณไม่มีกินตกงานเป็นเรื่องของคุณอย่าเป็นเรื่องการเมืองการเมืองเป็นเรื่องของการบริหารทรัพยากรภาษีมีอยู่3ล้านล้านบาทปีงบประมาณประเทศเอาไปให้ใครให้ชาวนาเท่าไหร่
อืม อืม อืม
สร้างโรงพยาบาลเท่าไหร่ ทำโรงเรียนให้ลูกเราเท่าไหร่
ใช่
ดังนั้นการเมืองมันอยู่ในทุกอณูชีวิตถนนดีไม่ดีเป็นเรื่องการเมืองมีทางด่วนใช้ไม่มีทางด่วนใช้เป็นเรื่องการเมือง
อืม อืม
ทุกอย่างเป็นเรื่องการเมือง
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะพักหลังคุยกับคนรุ่นใหม่เยอะเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง25ลงมาเนี่ยพวกนี้พูดกับผมเยอะมาก
อืม ว่า
ถ้ามีโอกาสมาอยู่ประเทศนึงเฮ้ยพอฟังเด็กพวกนี้เยอะๆแล้วผมก็มานั่งคิดชิบหายรุ่นเรามันทำอะไรผิดไปวะแล้วคนพวกนี้ถ้ามีโอกาสที่หางานในต่างประเทศได้
เมืองนอกได้
หนูว่าก็ไปไป
พวกนี้ไปหมดเพราะสังคมมันไม่มีความหวังอ่ะเศรษฐกิจเนี่ยมันถูกปกครองด้วยกลุ่มทุนผูกขาดระดับชาติอยู่ไม่กี่ตระกูลมันไม่เหลือช่องทางทางเศรษฐกิจนะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันชัดว่าโอกาสทางเศรษฐกิจมืดมนเต็มทีเป็นพนักงานบริษัทมันก็โอ้โหมันก็
เออ ใช่
ไม่ไหวและที่สำคัญโอเคการดิ้นรนทางเศรษฐกิจก็ต้องดิ้นรนก็ต้องต่อสู้กันภาครัฐก็มีส่วนสำคัญแต่ที่สำคัญคือมันไม่ได้รับความยุติธรรมด้วยคนรวยชนคนตายได้ตกลงผู้มีอำนาจคนที่รวยอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างสุขสบายทำอะไรก็ไม่ผิดไม่โดนจับขณะที่คนจนแม่งไอ้เหี้ยดิ้นรนทางเศรษฐกิจก็ยากเหนื่อยพออยู่แล้วนึกออกไหม
อืม ยังต้องมาระวงระแวง
ยังต้องมาระแวงอีกคือความไม่ยุติธรรมทำอะไรผิดนิดเดียวโดนจงโดนจับโดนฟ้องโดนอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วคุณยังมานั่งบอกว่ามารักใคร่กลมเกลียวกันเถอะคุณพูดอย่างกับว่าสังคมเราไม่มีปัญหาอย่างนั้นนะนี่แหละมันเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจทิ้งทั้งชีวิตทิ้งธุรกิจทิ้งการทำงานมาเพื่อมาเปลี่ยนแปลงเพราะเราทนไม่ไหวกับสภาพสังคมปัจจุบันแล้วเราบอกว่าผมเชื่อว่าคนไทยเป็นคนเก่งนะคนไทยมีศักยภาพมีพลังที่จะผลักดันให้สังคมไทยไปไกลกว่านี้
สำหรับพี่เอกพี่เอกคิดว่านักการเมืองที่ดีต้องเป็นยังไง
ผมคิดว่านักการเมืองที่ดีต้องยืนยันเรื่องอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนผู้แทนราษฎรเนี่ยผมเคยเป็นอยู่5 นาที
พี่โดนในวันแรกเลยใช่ไหมวันแรกเลย
วันแรกเลยผมเข้าสภาเปิดสภาปุ๊บปฏิญาณตนเป็นสสเสร็จปุ๊บก็เชิญผมออกเลยปัญหาคืออย่างนี้อาชีพเดียวในประเทศไทยที่แต่งตั้งโดยประชาชน
อืม
นี่เป็นอาชีพที่ควรจะภูมิใจผมยืดอกก่อนผมเป็นสสดังนั้นถามว่านักการเมืองที่ดีควรจะเป็นยังไงถ้าคุณไม่เคารพเรื่องประชาธิปไตยแล้วเนี่ยไม่มีประชาธิปไตยไม่มีอาชีพคุณนะไม่มีประชาธิปไตยเนี่ยพวกคุณคือไพร่นะไพร่แตกต่างกับพลเมืองเลยนะพลเมืองมีสิทธิเสรีภาพ
อืม อืม
เราเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันไพร่ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองไพร่ชีวิตเป็นของมูลนายเป็นของเจ้า
อืม อืมอืม
แต่ประชาชนพลเมืองชีวิตเป็นของเราเองเรามีศักดิ์และสีเท่ากันเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาคกัน
อืม อืม ค่ะ
นี่คือพลเมือง
อืม
มันคนละความหมาย
อืม
มีตัวแทนของตัวเองเข้าไปเลือกว่าจะบริหารประเทศอย่างไร
อืม
ใช่ปะนี่คือความหมายของสังคมสมัยใหม่ modernity
อืมอืม
ซึ่งมันแตกต่างจากสังคมสมัยเก่าโดยสิ้นเชิงสังคมสมัยก่อนเชื่ออำนาจจารีต
อืม
วันนี้เราเชื่อเรื่องอำนาจประชาชน
อืม
ใช่ปะดังนั้นมันเกิด contrast อย่างแรงว่ามีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะดึงสังคมไทยไว้ไม่ให้ก้าวสู่ความเป็นสมัยใหม่ขณะที่คุณหลับตาถ้าคุณเป็นนักการเมืองว่าเฮ้ยหยวนหยวนมันหมายความว่าอะไรมันหมายว่าคุณไม่เคารพกับเกียรติภูมิของวิชาชีพคุณเลยนะ
อืมอืมอืม
ดังนั้นสำหรับผมนักการเมืองที่ดีชั่วโมงนี้ณวันนี้ต้องยืนยันเรื่องอำนาจในประเทศนี้เป็นของประชาชน
อืม
พวกเราทุกคนเป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน
อืมอืมถ้าพี่เป็นประชาชนคนไทยปกติปัญหาที่สำคัญที่สุดตอนนี้ในประเทศไทยที่รู้สึกว่าควรจะต้องแก้ไขแล้วเทียบไม่ได้แล้วเนี่ยคือเรื่องอะไร
หลักๆเนี่ยใจคอมันน่าจะกระจุกอยู่ที่ประมาณ3เรื่องนะ1เนี่ยเราแข่งขันกับโลกไม่ได้แต่ก่อนเราเคยจะผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าสู้เขาสู้ไม่ได้รถยนต์ก็สู้เขาไม่ได้
ธานินป่ะวะ
ใช่ธานินไงเครื่องใช้ไฟฟ้าธานินก็สู้เขาไม่ได้รถยนต์ก็สู้เขาไม่ได้มาวันนี้ทำแอปก็ทำไปถึงไหนเราทำอะไรสู้เขาไม่ได้สักอย่างมันขีดความสามารถมันกำลังจะลดน้อยไปเรื่อยๆแล้วต่อไปผมนึกไม่ออกประเทศเราจะหารายได้จากไหนนะ
ใช่ไหมธานินใช่ไหมคะ อืม
ซึ่งอันนี้มันมาพร้อมกับความเหลื่อมล้ำคนใหญ่ก็รวยขึ้นคนจนก็จนลงผมคิดว่าเนี่ยผมว่าโจทย์ใหญ่ๆคือประเทศไทยจะต่อสู้กับโลกาภิวัตน์ยังไงเราจะจัดการกับความเหลื่อมล้ำยังไงและเราจะสร้างอำนาจ ให้ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงได้ยังไงผมคิดว่าเนี่ย3โจทย์หลักๆประมาณนี้
แล้วแก้ไขไงดีพี่
ที่โจทย์ข้อแรกเลยคุณจะเปลี่ยนประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตราบใดที่ยังมีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยมันจัดการไม่ได้ถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้ผมว่าประเทศไทยก็เดินหน้าต่อไปยากเลือกตั้งครั้งหน้าผมคิดว่าคงจะสนุกถ้าเขาอยู่ถึง4 ปีนะไม่รู้คุณจะอดตายก่อนหรือว่าคุณจะได้เลือกตั้งครั้งหน้าก่อนเดือนนี้เดือนพฤษภาเป็นเดือนที่มีเหตุการณ์สำคัญกับการเมืองไทยหลายเหตุการณ์พฤษภา35พฤษภา53นี่คือวัฒนธรรมพ้นผิดลอยนวลของผู้มีอำนาจในประเทศไทยทำผิดแล้วไม่ต้องรับผิดนะครับความจริงถูกปกปิดตลอดคนที่มีส่วนร่วมในการสั่งการ ไม่เคยต้องรับผิดชอบ ต่อสาธารณะเลย
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
อืม
คนที่มีส่วนใน2เหตุการณ์ปัจจุบันนี้ยังมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมไทยยังมีอำนาจอยู่ในสังคมไทยผมงงว่าเฮ้ยนี่เราอยู่ในสังคมแบบไหนคุณจะเรียกร้องความสามัคคีได้ไงก็เมื่อคืนคุณมาตีหัวพ่อผมอะ
อืมอืมอืม
แล้วคุณไม่โดนอะไรเลยอะ
อืมอืมอืม
แล้วคุณวันนี้บอกให้มาสามัคคีสามัคคีในแง่นี้ความหมายเดียวคือคุณสยบยอม
อืม อืม
จะให้ผมสามัคคีกับคุณได้ยังไงผมยังเจ็บอยู่เลยอะคนที่ลูกเขาโดนยิงตายพ่อแม่เขาโดนยิงตายจนถึงวันนี้หลายคนยังไม่ได้ศพคืนนะ
อืม กี่ปีมาเราไม่รู้นานมาก
35คุณนับเลย8 ปียังไม่ได้รับศพคืนพวกเราคือผลผลิตของ35พวกเราคือผลผลิตของ14
อืม
ตุลา
อืม
ไม่มีคนที่สู้ไม่มีคนที่โดนยิงตายเหล่านี้พวกเราไม่มีสิทธิเสรีภาพที่เรากำลัง enjoy กันอยู่ทุกวันนี้
อืมอืมอืม
แล้วคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจนถึงวันนี้
อืม
แล้วคุณไปบอกให้เขาสามัคคีกับคุณมันจะไปปองดองได้ยังไง
คุยเรื่องพวกนี้แล้วแม่งเศร้านะพี่อยากให้ประเทศมันแบบ
มันแบบเดินหน้ามันดีขึ้นกว่านี้
คือหนูว่าเข้าใจคนที่บอกว่าอยากไปอยู่ต่างประเทศมากเลยนะ
เออ
คือเอางี้ดีกว่าคุณอยู่ญี่ปุ่นอยู่อเมริกาอยู่ในประเทศที่ไหนเนี่ยนะอย่างน้อยด้วยค่าครองชีพด้วยสวัสดิการรัฐถ้าคุณเป็นพนักงานนะหมูหมูหมาหมานะคุณมีโอกาสมีชีวิตที่ดีได้ไม่ต้องกระเสือกกระสนมีบ้านมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองโอเคไม่ได้รวยนะ
แต่แบบ อืม อืม
อ่า
อืม
แต่อย่างน้อยคุณมีบ้านได้ทำงานแมคโดนัลด์ในอเมริกาเนี่ยคุณซื้อรถได้อะ
ใช่
ใช่
ใช่ป่ะ
อีเพื่อนที่ไป work and travel อะอยู่ร้านอาหารนะเป็น
เออ
เออ
เด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยรวยแม่งรวยมาก
เออ เออมันมีเงินอะ
เพื่อนไปทำกัน2-3 เดือนกลับมาไม่มีเงินเป็นแสนเลยอะ
ถ้าเกิดยิ่งแบบถ้ายิ่งเก็บเงินนะเออ
ทั้งที่อาชีพที่มันทำคือถ้าเกิดว่าที่ทำที่ไทยไม่มีทาง
ใช่ใช่ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ใช่สุดท้ายละอ่ะพี่เอกอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่บ้างครับ
ใช่ โอ้อย่าท้อแท้อย่าหมดหวังผมมีโอกาสคุยกับคนรุ่นใหม่หลายคนนะครับที่หมดหวังท้อแท้กับประเทศ
อืม
โดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผมก็จะว่าทุกคนคงจะเห็นเส้นทางที่มันมืดมนมากกว่าเส้นทางที่มันส่องแสงสว่าง
ค่ะใช่
นะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนท้อถอยแล้วอยากให้เชื่อว่าเราทุกคนมีพลัง
อืม
เราทุกคนมีศักยภาพทุกคนสวยงามในแบบฉบับของตัวเอง
อืม
นะ
โอเคค่ะวันนี้ค่อนข้างเครียดกันนะคะ
คือผมก็เป็นแบบนี้นะคือเวลาผมคุยเรื่องอะไรมันก็จะเข้าสู่การบ้านการเมืองก็จะไปคุยเรื่องตลกอะไรมันก็ไม่ใช่คนที่
วันนี้ มันมาคุยกับพี่เพราะอยากคุยเรื่องการเมืองแท้ๆเลยค่ะใช่วันนี้หนู
ใช่ใช่
โอเค
ต้องการแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กับพี่อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่เอกปิดรายการนะคะ
โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการพาเธอกลับบ้านนะครับวันนี้พาผมมาส่งที่ทำงานแทนครับขอบคุณทุกคนครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เอกมากนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คะ